สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ข่าวคราวว่าพรบว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติหรือว่ากฎหมายนิรโทษกรรมกำลังจะกลับเข้าไปสู่สภา สสพรรคเพื่อไทย 42 คนเตรียมนำเสนอและ ประธานสภาคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนันท์ดูเหมือนว่าพร้อมที่จะนำเข้าสู่วาระประเด็นตอนนี้ก็อยู่ที่ว่า จะเร่งให้มีการเลื่อน ร่างกฎหมายนี้เร็วขึ้นหรือไม่ ก็เท่ากับว่าจะเป็นการเร่งให้เกิดความขัดแย้งรอบใหม่ขึ้นมา เพราะว่าร่างกฎหมาย 3-4 ฉบับเกี่ยวกับเรื่องนิรโทษกรรมนั้น ล้วนแต่เกิดคำถามประเด็นว่าใครได้ประโยชน์สูงสุด ที่แปลกก็คือว่า กฎหมายนี้ชื่อปรองดอง แต่เป็นกฎหมายปรองดองที่สร้างความขัดแย้งตลอดเวลา เพราะว่ามีคนสงสัยว่าเบื้องลึกแล้วเนี่ยมีวาระซ่อนเร้นอะไรบ้าง แน่นอนครับคนไทยต้องการความปรองดอง แต่ความปรองดองนั้นจะอยู่บนพื้นฐานของการที่ ไม่มีวาระแอบแฝง ฉะนั้นก่อนที่กฎหมายนี้จะกลับเข้าในสภาอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะมีความขัดแย้งรอบใหม่ทางการเมือง จำเป็นอย่างยิ่งครับที่รัฐบาลเองโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์จะต้องเชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาพูดคุยกันซะก่อนครับเพราะว่าความปรองดองจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีความเข้าใจตรงกันก่อน ว่าจะทำไปเพื่ออะไร และใครเป็นคนได้ประโยชน์ การให้อภัยกับคนที่มีความเห็นขัดแย้งทางการเมือง และมีนิรโทษกรรมนั้นถูกต้องครับ แต่คดีอาญาคดีคอร์รัปชัน คดีที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความรุนแรงจงใจที่จะสร้างความวุ่นวาย ต้องไม่ใช่เป็นกรณีนิรโทษกรรมครับ ทั้งหมดนี้จึงเป็นประเด็น ที่นายกจำเป็นจะต้องเชิญผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองครับแต่ต้องเป็นทุกฝ่ายในภาคประชาคมของสังคมไทย มาปรึกษาหารือก่อน ไม่ใช่เพียงแต่ให้ในรัฐสภาดำเนินการเท่านั้นเพราะว่ารัฐสภามีเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยมีฝ่ายได้ฝ่ายเสียแต่ประชาชนครับที่จะต้องเป็นผู้กำหนดทิศทางนี้ต่อไป หวังว่ารัฐบาลจะเข้าใจครับ ว่าการผลักดันให้มีพรบ นิรโทษกรรม ไม่ว่ารัฐบาลจะบอกว่าเกี่ยวหรือไม่ไม่ว่าจะบอกว่าเป็นเรื่องของสภาหรือไม่แต่ท้ายที่สุด แกนนำรัฐบาลฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติจะต้องลงมาป้องกัน การจะทำให้เกิดความขัดแย้งรอบใหม่ที่อาจจะนำไปสู่ความรุนแรง ปรองดองไม่ควรจะแปลว่า ความขัดแย้ง ที่จะนำไปสู่ปัญหาสังคมวุ่นวายอีกครั้งหนึ่งครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม